เหตุในการให้ทานนัยยะที่สาม ภิกขุทั้งหลาย กาละทานห้าประการเหล่านี้มีอยู่ ห้าประการเป็นอย่างไร คือ ให้ทานแก่ผู้มาสู่ถิ่นของตน ให้ทานแก่ผู้เตรียมจะไป ให้ทานแก่ผู้ป่วยไข้ ให้ทานในสมัยข้าวยากหมากแพง ให้ข้าวใหม่และผลไม้ใหม่แก่ผู้มีศีลก่อน ภิกขุทั้งหลาย นี้แลกาลทานห้าประการ ผู้มีปัญญารอบรู้และปราศจากความตระหนี่ ย่อมถวายทานตามกาลสมัย ในพระอริยเจ้าทั้งหลาย ผู้ประพฤติตรงคงที่ เมื่อมีใจเลื่อมใสศรัทธาแล้ว ทักขิณาย่อมมีผลอันไพบูลย์ ชนทั้งหลายเหล่าใดร่วมอนุโมทนา หรือช่วยกระทำการขวนขวายในทานนี้ ทักขิณานั้นมิได้พ่องไปด้วยเหตุแห่งอนุโมทนานั้นเลย แม้ชนผู้ร่วมอนุโมทนา ก็มีส่วนแห่งบุญด้วย เพราะฉะนั้น เมื่อบุคคลไม่มีกิจท้อถอยในทาน ทานนั้นย่อมมีผลมาก บุญที่ทำแล้วย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในกาลข้างหน้าได้แล กาเลทะตันติสัพปัญญา วะทัญญูวีตมัชชรา กาเลนะทินัง อริเยสุ อุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสันนมนาตัสสะวิปุลาโหติทักขินา เยตัตถะอนุโมทันติ เวยาวัจจังกโลติวา นะเตนะทักขินาโอนา เตติปุญญสัพพาชิโน ตัสมาทะเตอปปจิวานติโต ยะถะตินังมหัปปลัง ปุญญานิปะวโลกัสสมิง ปฏิฐาโหนติปานินันติ